สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ ชั่งใจอยู่นานสุดท้ายก็ต้องปลดอรัง ชาญวิทย์ผลชีวิน เปิดใจหมดเปลือก หลังฝ่ายเทคนิคตัดสินใจเด้งอิชิฟ้าผ่า ประโยคเดียวที่ทำให้แฟนบอลไทยทั้งประเทศสะเทือนก็คือ เข้าใจหัวอกโค้ชแต่ต้องทำในสิ่งที่จำเป็น อุปนายกสมาคมครับฝ่ายเทคนิคให้สัมภาษณ์กับกีฬาเดลี่นิวส์ว่าการปลดมาซาทาดะอิชิไม่ใช่เรื่องง่าย และเป็นการตัดสินใจที่หนักใจมาก เราคุยกันนานชั่งน้ำหนักกันเยอะ เพราะเข้าใจในหัวอกโค้ชดี แต่สถานการณ์มันกดดัน เกมต่อไปใกล้เข้ามา และถ้าผลงานไม่ดีจะกระทบภาพรวมทั้งหมด ชาญวิทย์เผยต่อว่ามีทั้งตนและปิยพงษ์ผิวอ่อนอยู่ในที่ประชุมฝ่ายเทคนิค โดยยืนยันว่าไม่มีปัญหาส่วนตัวกับอิชิและที่ผ่านมาก็ให้คำแนะนำตามหน้าที่เท่านั้น ส่วนโพสต์เดือดของอิชิที่พาดพิงตนในอินสตาแกรม ชาญวิทย์กล่าวเพียงสั้นๆว่าเข้าใจอิชิครับ ในฐานะโค้ชด้วยกันไม่เป็นไร แยกทางด้วยดีก็พอคำให้สัมภาษณ์นี้นะครับ มันสะท้อนชัดเจนนะครับว่าสมาคมไม่ได้ปลดเพราะเกลียด แต่ปลดเพราะกลัวพลาด เพราะเดือนหน้าไทยมีเกม2นัดสำคัญมาก วันที่ 13 พฤศจิกายน อุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ และวันที่ 18 พฤศจิกายน เยือนศรีลังกาในคัดเอเชียนคัพ ฝ่ายเทคนิคเลยเลือกเปลี่ยนตอนนี้ดีกว่ารอเสี่ยงในเกมสำคัญ แต่ปัญหาก็คือมันเกิดหลังทีมเพิ่งถล่มไต้หวันมา 6-1 มันเลยกลายเป็นภาพว่าสมาคมไม่ให้เวลาจนแฟนบอลจำนวนมากรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เร็วเกินไป คาดการณ์นะครับ ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น 1. แรงกดดันย้ายไปอยู่กุนซือคนใหม่ ไม่ว่าคนใหม่จะเป็นใคร ต้องรับมรดกของโค้ชที่แฟนบอลรัก และต้องพาทีมชนะตั้งแต่เกมแรก 2. สมาคมต้องสื่อสารให้ดีขึ้น เพราะตอนนี้ภาพลักษณ์คือตัดสินใจแบบไม่โปร่งใส ถ้าไม่อธิบายให้ชัด ความเชื่อมั่นจะยิ่งหายไป 3. แฟนบอลอาจจะแยกฝั่งฝ่าย ระหว่างคนที่เชื่อในระบบฝ่ายเทคนิคกับคนที่ยังยืนข้างอิชิแล้วแฟนๆล่ะครับ ถ้าเป็นสมาคมจะเลือกยังไง ให้โค้ชคุมต่ออีก2เกม เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หรือปลดตั้งแต่ตอนนี้เพื่อเริ่มใหม่ สมาคมตัดสินใจถูกหรือพลาดมาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ เลือกวันนี้สมาคมถกด่วนหากุนซือช้างศึกอหรั่งชาญวิทย์เปิดปากเอง ส่วนตัวมองว่าฮัดสันได้เปรียบที่สุด ระหว่างชื่อดังอย่างซิโก้ แบน สะสม ปาร์คฮังซอ และชินแทยัง ใครจะได้คุมทีมชาติไทยต่อจากอิชิ ข้อเท็จจริงจากปากอหรั่งชาญวิทย์ครับ หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอล ปลดมาซาทาดะอิชิ แบบฟ้าผ่าเมื่อ 21 ตุลาคม ล่าสุดนะครับ ช่วงเช้าวันที่ 22 ตุลาคม กีฬาเดลี่นิวส์นะครับให้สัมภาษณ์กับดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกฝ่ายเทคนิค โดยเจ้าตัวยืนยันว่าวันนี้จะมีการประชุมฝ่ายเทคนิค เพื่อกางรายชื่อโค้ชคนใหม่ทั้งหมด ต้องดูว่าใครสมัครมาบ้าง ดูโปรไฟล์ความเหมาะสม ทั้งไทยและต่างชาติ อยากให้เลือกไว้ 2 คนก่อน แล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการการทาบทาม พร้อมเผยว่าส่วนตัวมองว่าแอนโทนี ฮัดสันได้เปรียบที่สุด เพราะเขาอยู่ไทยมานาน เคยคุมทีม BG ปทุมยูไนเต็ดและเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคสมาคมอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันรายชื่อที่อยู่ในข่ายพิจารณานะครับ มีดังนี้ซิโก้ กิตติศักดิ์เสนาเมือง โค้ชแบน ทชตะวันศรีปาน โค้ชเตี้ย สะสมพบประเสริฐ ปาร์คฮังซอ อดีตโค้ชเวียดนาม และชินแทยัง อดีตกุนซือของทีมชาติอินโดนีเซีย แต่อหรั่งยอมรับว่าบางคนยังติดภารกิจกับสโมสร และบางรายอาจจะยากต่อการเจรจา เหตุผลที่มีชื่อของฮัดสันนะครับโผล่มาแรงเพราะเขาอยู่ในระบบสมาคมอยู่แล้ว ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ เขาเคยคุม BG ปทุมยูไนเต็ดรู้จักนักเตะไทยเป็นส่วนใหญ่ มีแนวทางฟุตบอลที่ทันสมัย เล่นเกมรุกเป็นระบบ และสำคัญที่สุดคือ พร้อมใช้งานทันที ในช่วงที่เวลาเหลือน้อยก่อนเจอศรีลังกา หลายคนนะครับมองว่าถ้าสมาคมจะเลือกฮัดสันที่อยู่ในระบบตัวเอง มันอาจจะดูเหมือนปิดดีลไว้แล้ว และกลายเป็นคำถามว่านี่คือการเปิดรับสมัครจริงๆ หรือแค่ทำตามขั้นตอน สิ่งที่คาดการณ์นะครับที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ฝ่ายเทคนิคจะคัดเลือกให้เหลือ 2 รายชื่อสุดท้ายภายในสัปดาห์นี้ฮัดสันอาจจะถูกเสนอชื่อเข้าที่ประชุมบริหารเป็นคนแรก ถ้าไม่มีการเปลี่ยนใจคาดว่าโค้ชคนใหม่จะเปิดตัวไม่เกินต้นสัปดาห์หน้าหรือปลายตุลาคม เกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ 13 พฤศจิกายน จะเป็นเกมแรกของกุนซือใหม่ช้างศึกครับ เพื่อนๆคิดว่าไงล่ะครับสำหรับผมแล้วตัดชื่อของทางโค้ชเตี้ยและโค้ชแปนไปเลยครับ เพราะว่า 2 คนนี้สโมสรไม่น่าปล่อยให้มาคุมทีมชาติได้นะครับ เพราะว่า 2 คนนี้มีงานทำประจำอยู่แล้วก็คือการคุมสโมสรนั่นเองครับ ส่วนทางด้านโค้ชซิโก้นี่ถ้ามานี่ก็ได้กระแสนะครับ แต่ถ้ามาแล้วระบบจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่าในการเป็นโค้ชสำหรับโค้ชปาร์คฮังซอและชินทายังเป็นโค้ชเกาหลีใต้ทั้งสองคน เท่าที่ผมดูสถิติมานะครับว่าเวลาโค้ชเกาหลีใต้มาคุมไทยลีกจะไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระบบของพวกเขาเข้มเกินไปสำหรับนักเตะไทย เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มาแล้วจากกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่ไปคุมเมืองทองณปีนั้นครับ ก็มีโปรไฟล์ที่ดีนะครับ แต่ในการทำทีมไทยลีกก็ยังไม่เปรี้ยงสักเท่าไหร่ 2 คนนี้ผมเลยตัดไปครับ สุดท้ายทางสมาคมก็เลือกแอนโทนีฮัดสันอยู่ดีครับ เพราะว่าปูทางมาสักขนาดนี้ และเพื่อนๆนะครับคิดว่าไง ถ้าเป็นฮัดสันได้คุมทีมชาติไทยจริงๆ นี่คือทางออกที่ดีสุด หรือเป็นทางลัดที่เสี่ยงเกินไป แล้วถ้าเลือกได้หนึ่งคน แฟนๆนะครับ คิดว่าอยากจะให้ใครมาคุมช้างศึกมากที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันครับ มาแล้วพูดแล้วมาดามแป้งเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังดราม่าปลดอิชิยืนยันชัดไม่เคยแทรกแซงโค้ชคนไหนพร้อมย้อนเจตนาเดิมที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ก่อนปลดอิเคดะโค้ชทีมฟุตบอลหญิงไทยนวลพรรณล่ำซำครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังสังคมวิจารณ์อย่างหนักกรณีการปลดมาซาตาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมามาดามแป้งยืนยันว่าเธอไม่เคยแทรกแซงการทำหน้าที่ของโค้ชคนใดพร้อมย้อนคำพูดของตัวเองในช่วงเดือนสิงหาคมตอนปลดฟูโตชิอิเคดะโค้ชทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยว่าเราพูดเสมอว่าเราไม่เคยก้าวก่ายงานของโค้ชแต่บางครั้งเมื่อระบบมันไม่เหลือโครงเลยเราก็ต้องมองภาพรวมของทีมชาติทั้งชายและหญิงฟุตบอลหญิงต้องใช้ทั้งใจและร่างกายเราเองก็เริ่มต้นจากฟุตบอลหญิงรู้ดีว่ามันต้องประคบด้วยใจไม่ใช่แค่ฝีเท้าอย่างเดียวเธอยังพูดถึงแนวคิดเรื่องการพัฒนาว่าชาติอื่นใช้ลูกครึ่งใช้สรีระใช้สปีดเพื่อยกระดับทีมแต่ไทยยังต้องใช้เวลาพร้อมย้ำว่าเราไม่เคยไปบอกโค้ชว่าจะต้องเลือกใครเพราะตอนนี้ครับกระแสสังคมโยนแรงกดดันไปที่เธอโดยตรงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลดอิชิหรือไม่ดังนั้นการพูดว่าไม่เคยแทรกแซงโค้ชคนใดคือการส่งสัญญาณว่าทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของฝ่ายเทคนิคเอาจริงๆนะครับที่ผ่านมาเราได้ยินคำว่าไม่แทรกแซงโค้ชเยอะมากเลยครับแต่พอมันเกิดเหตุแบบนี้ปลดอิชิทั้งที่ผลงานดีทีมกำลังไปได้สวยและอีก2เกมสำคัญรออยู่มันก็อดไม่ได้จริงๆครับที่แฟนบอลตั้งคำถามว่าถ้าไม่แทรกแล้วใครสั่งประโยคที่ว่าคนเล่นบอลไม่เป็นกับคนชอบบอลมันคนละแบบกันนะครับนี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาเพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกหรือความชอบมันคือศาสตร์ของการสร้างทีมซึ่งคนที่อยู่ในสนามกับคนที่อยู่ในห้องประชุมมันมองไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับแต่ปัญหาก็คือตอนนี้สมาคมเหมือนจะฟังแต่ฝ่ายเทคนิคฟังแต่คนที่มีชื่อในอดีตแต่ไม่ได้ลงมือทำในปัจจุบันคนที่ไม่ได้อยู่ในสนามกับนักเตะทุกวันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าตัดสินใจด้วยตำราไม่ใช่ด้วยสนามจริงเพราะอีชิครับเป็นโค้ชที่เน้นระบบมากเขากำลังวางทางให้ทีมชาติไทยมีโครงสร้างเขาไม่ได้เอาแค่ชนะวันนี้แต่เขากำลังสร้างทีมให้ชนะพรุ่งนี้แต่บอลไทยมันรอไม่ได้เพราะเรามักอยากได้ผลลัพธ์เร็วอยากเห็นสกอร์อยากเห็น ranking ขึ้นแต่ลืมไปว่าฟุตบอลมันคือการลงทุนระยะยาวมาดามแป้งมีแต่เงินหูเบาไม่เด็ดขาดคือแฟนบอลไม่ได้เกลียดเธอครับแต่ตอนนี้แป้งอยู่ในจุดที่ต้องแสดงภาวะผู้นำไม่ใช่แค่ภาวะของคนทำดีแต่ต้องเป็นภาวะของคนกล้ารับผิดชอบด้วยตอนนี้เธอกลายเป็นเหมือนโล่รับกระแสทั้งหมดทั้งจากแฟนบอลทั้งจากสื่อและสิ่งที่คนอยากเห็นไม่ใช่คำพูดสวยๆแต่คือความกล้าการออกมายอมรับว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ประโยคเด็ดอันนึงเนี่ยครับที่พูดไว้ก็คือจ้างเขามาเป็นโค้ชก็ต้องให้อำนาจเขาเลือกนักเตะอันนี้ถูกต้องเต็มร้อยเลยครับเพราะมันคือหลักสากลของฟุตบอลระดับอาชีพคุณจ้างใครมาเป็นหัวหน้าทีมแล้วไปบอกว่า ให้ใช้ใครไม่ได้ โค้ชต้องมีอิสระในการคัดเลือกผู้เล่น ไม่งั้นบอลจะไม่เดินไปข้างหน้า และสุดท้ายจะกลายเป็นทีมที่โค้ชไม่ได้เลือก แต่ต้องรับผิดชอบแทนทุกอย่าง ถ้าพูดถึงลูกครึ่ง เพราะทีมชาติไทยกำลังอยู่ในทางแยก จะไปทางลูกครึ่ง เพื่อเพิ่มสรีระและสปีด หรือจะยืนหยัดแนวไทยล้วนเพื่อสร้างรากจริงๆ อิชิเขาไม่ต้องการพึ่งลูกครึ่งครับ เพราะเขาพัฒนาโครงสร้างตั้งแต่ราก ตั้งแต่โภชนาการ โรงเรียนกีฬา ศูนย์ฝึกภูมิภาค แต่ไทยเราไม่มีแบบนั้น แล้วกลับไปปลดโค้ชที่กำลังสร้างระบบนั้นอยู่ มันคือการปลดผิดเวลา สมาคมมีไว้ทำไม ถ้าไม่กล้ารับผิดชอบ คือพูดตามตรงเลยนะครับ บอลไทยไม่ใช่เรื่องของนักเตะ แต่มันเป็นเรื่องของคนตัดสินใจ และตอนนี้ทางสมาคมกำลังถูกทดสอบมากที่สุดในรอบหลายปี นี่แหละครับ คนเล่นบอลไม่เป็น อยากสั่งคนเล่นบอลเป็น เพราะสุดท้ายบอลมันไม่ได้แพ้ในสนามครับ แต่มันแพ้ในห้องประชุม และตอนนี้อยากให้ทางสมาคมเลิกกลัวเสียงแฟนบอล แล้วกลัวความจริงดีกว่า เพราะความจริงไม่เคยโกหกใครครับ รามาปิดแท็กซี่สรยุทธยังงง ปลดอิชิทั้งที่ชนะไต้หวัน 6-1 ทั้งผลงานก็ดี ทั้งจังหวะเวลาก็ไม่เข้าท่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสมาคมฟุตบอลไทย ในวันนี้ครับ ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ สรยุทธ สุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับ ได้พูดถึงกรณีสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย หลังปลดมาซาทาดะอิชิกุนซือทีมชาติไทยแบบฟ้าผ่า โดยสรยุทธกล่าวว่าเป็นการปลดโค้ชที่ขัดกับความเห็นแฟนบอลมากที่สุดเลยครั้งหนึ่งนะเนี่ย พร้อมเสริมว่าไต้หวันในบ้านชนะ 2-0 บุกไปถล่มอีก 6-1 นี่คือคนที่พาทีมไทยยันเสมอเกาหลีใต้ได้ถึงโซล เสมอกับซาอุดิอาระเบียได้อีก แล้วแบบนี้จะปลดทำไม ทั้งที่ผลงานทั้งจังหวะเวลาไม่มีเหตุผลเลย อีกอย่างครับสรยุทธเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรดีมาก การที่เขาพูดทั้งผลงานทั้งจังหวะเวลาไม่เข้าท่า มันแปลว่าเขามองว่าสมาคมกำลังสื่อสารผิดจังหวะกับแฟนบอล ปลดตอนที่ทุกอย่างกำลังดี คือการสร้างกระแสลบใส่ตัวเองโดยไม่จำเป็น ตอนนี้เสียงแฟนบอลเกือบ 90% เห็นด้วยกับสรยุทธครับ เพราะอิชิไม่ใช่แค่โค้ชที่พาทีมชนะ แต่เขาคือคนที่ทำให้แฟนบอลไทยมีระบบมีอนาคต แล้วอยู่ดีๆ สมาคมกลับตัดขาดกลางทาง ทั้งที่เหลือแค่ 2 เกมสำคัญในคัดเอเชียนคัพแฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ